มื้อเช้าไปตลาดติ
จ้า
อ๋อ
ไปตลาดวันนี้ฟ้าวมาเฮ็ดขนมมันมันอากาศหนาวเลยฟ้าวเฮ็ดขนม
อืม
ไปจั่งใดเกี่ยวข้าวลุยทุ่งแล้วแล้วบ่
เฮ้ยหนาวหนาว หนาวหนาวหนาวบ่ทันได้แล้วอยู่
โอ้ จั่งใดจั่งไปเฮ็ดนาอยู่หลุบกะดอกกะเดี้ย
อันนั้น มีแต่หม้องท่วมหัวลิดที่หม้องจั่งหนึ่งเขาเจ้าขี่เรือเอาแต่ว่าหม้องนี้มัน เขามันนั่นตายแน่บ่ตายแน่นะก็เลยย่างเกี่ยวเอามันนี่มันก็บ่เลิก
เป็นจั่งใดคือจั่งหลุบคักหลุบแน่แท้ลุง
ฮะ
อันเละนาหั่นแหม
มันมัน
คือไปเฮ็ดหลุบคักหลุบแน่แท้เนาะ
ว่าบางปีก็ท่วมบางปีก็บ่ท่วมนะ
อืมคือเป็นจั่งซั้นนะ แต่ว่าเบิ่งโอ้เป็นนางเป้หมูขวัญ
<laughs>
เอาให้นางเป้เบิ่งเป้เป้เบิ่งดูลุงเกี่ยวข้าวในน้ำนั่นน่ะโอ๊ยเป้ว่า
เดี๋ยวคนสิบ่เชื่อนะว่าน้ำท่วมนะ
โอ๊ย จั่งใดจั่งอั่น เป็นนาอั่นปานนั้นข้าวมันก็ดีเนาะลุงเนาะมันยังอั่นนี่อยู่
แต่ว่าปกติมัน
ยังงามยังเป็นเม็ดเป็นรวงให้อยู่
ปกติเขามันงามเด้เขางามคักแท้เด้
จ้ะ
มองมอง
โอ๊ยมันสิออกไปทางนอกหนาว
มอง มองฟากกันไปนั่นน่ะน้ำท่วมหัวลิดเลยเด้น่ะเขาเจ้าขี่เรือเกี่ยว
ค่ะ
แต่ว่าก็ มันก็ลำบากเนาะขี่เรือเกี่ยวเนาะบ่คือย่างเกี่ยว
อืม เดี๋ยวเบิ่งข้าวแล้วงามอยู่งามอยู่แต่ว่าน้ำมันอิหยังคือจะมาเต็ม ตรงอ่างลางจั่งซั้นซั้นดอก
<laughs>
เสียงเสียงสะท้อนบ่นี่อยู่ในห้องน้ำ
สะท้อนอยู่ เอาเข้าไปยังในห้องน้ำ
ว่าสิออกไปหน้าบ้านมันหนาว
ก็อยู่ในตัวบ้านก็ได้
หนาว
เออ เสียงชัดเจน
ไปอั่นปิดน้ำมาเห็นว่าส่งไลน์ไปให้
บ่ทันได้เบิ่งเนาะ เห็นตั้งแต่ว่าโทร บ่ได้รับสายไลน์กระจายเลยเลยโทรกลับเลย
<laughs>
<laughs> บ่ได้เบิ่งหยังนี่นะ
เมื่อกี้นี่เลยส่งไลน์ไปให้ลุง
อืม เสี่ยงไปน่ะเสี่ยงไป
ไป ขึ้นไปย่างย่างออกมาหัวก็ออกมา
อืม
ทันได้เสี่ยง เขาก็เอามาฮอด จังว่าคือจั่งซั้นว่าสิเสี่ยงแต่ละแกกเสี่ยงอยู่หั้นน่ะ
แยกเสียงจั่งใด
คือคือ คือไปบ่คือหมู่ นายมาสี่สี่หนึ่ง
อืม มันสิมาคล้ายคล้ายๆกันอยู่มัน มันก็บ่แน่นะแต่ว่าแต่ว่าท่านได้แม่นนั่นนั่นดอกท่านได้นั่นดอก
แต่ว่าเลขไอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เพิ่นได้มาแต่เวียนบ่เลขอะนะ
เบิ่งเลขปู่อันอารมณ์ดีเพิ่นดับดับหกบนเที่ยวลุงสองคืนแล้ว
ฮะ ฮะ คันบ่แม่นสิถูกรางวัลที่หนึ่ง
มื้อนั้นอธิษฐานเว้านะหลังจากฝันต่องวดมื้อว่าใดมันเท่า
อืม
คันเพิ่นสิได้โชคได้ลาภนำงวดนี้ให้ให้ฝันเกี่ยวเพิ่นอันนี้ว่าฝันเพิ่นขับรถไปให้ไปกินเหล้ากินเนื้อกินเหล้ากับบัดนี้ไปเห็นพ่อบัดนี้เอ้ากลับคืนมาผันมาเห็นลุงอ่ะลุงลุงนำมาลุงผันนอนเมบอยู่คือจังอันสกายวอล์กนี่แหมเอ้าซั่นดอกว่าลุงคือมานั่นกลับจั่งใดล่ะลุงซั่นเออเดี๋ยวกลับเองดอกว่าซั่นว่าฝันเกี่ยวลุงมื้อนั้นอ้าวคือฝันเกี่ยวลุงสองคืนติดซั่นดอกว่า
อืม สิมีโชคบ่
แต่ว่าก็สิเสี่ยงนี่ล่ะเสี่ยงสี่สี่กับสี่หนึ่งก่อนคืนละคืนละคู่แต่จั่งใดจั่งสิบอกอีกดอกตัวเพิ่นตัวเพิ่นให้มานี่น่ะ
มันก็ อ่า ต้องเสี่ยงเทื่อละโตเสี่ยงเสี่ยงเทื่อละคู่
เอาไปให้แม่แสนล้านเสี่ยงนำแหน่
บ่หาแต่บอกยากปู่ไทยละว่าแล้ว <coughs> บ่บอกก็รู้จักหน้าที่อยู่เพิ่นว่า เดี๋ยวถิ่มป๊อกลงมาก็สิเอาไปเลยล่ะเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นรู้จักหน้าที่อยู่ว่าซั่น เออ บ่หาแต่บอกยากตัวนี้ว่า <laughs>
มาเปิดโทรศัพท์วังหันนั่นล่ะวังโทรหาลุงสิบบ่ายสามเฮ็ดแป้งแล้ว
อืม
ช่วงเช้าหันไปตลาดมาก็ฟ้าวเฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บว่ามันมันครึ้มมันลมเนาะปิดประตูบ้านเบิดแล้ว
อืม
เฮ็ดแล้วมันขึ้นยากขนมนะคันมันหนาวจั่งซี้ต้องปิดบ่ให้ถูกลมปิดบ้านเลย
อืมต้องปิดไว้
ก็เลยได้เฮ็ดตั้งแต่เช้าหน้าหนาวนี่ต้องเฮ็ดแต่เช้าเลย
คันถูกลมแล้วมันสิบ่ค่อยขึ้นบ่ขึ้นก็ขึ้นยากแม่นบ่
บ่บ่หนาวนี่มันก็สิหมายว่ามันสองสามชั่วโมงพู้นน่ะพักไว้จั่งขึ้น
อืม
เริ่มเฮ็ดตั้งแต่สี่โมงเช้าไปแล้วพู้นบัดนี้สามโมงสามโมงสี่โมงแลงฮอดห้าโมงแลงมันจั่งได้นึ่งแล้วเบิดทุกชุด
โอ้ ใช้เวลาโดนเติบตัวเนี่ย
นึ่ง จ้ะใช้เวลาหลายคันอากาศร้อนนี่เราเฮ็ดแป้งแล้วแล้วแนวก็บ่พอสิบยี่สิบนาทีก็ได้นึ่งละช่วงหน้าร้อนนี่เฮ็ดบ่ายโมงก็ได้ช่วงนี้ต้องบรรเลงแต่เช้าไปตลาดแล้วแต่เช้าแล้วก็ฟ้าวมาเฮ็ด แต่แล้วแล้วบ่แล้วขนมก็ห่อแล้วแล้วอาบน้ำตั้งแต่สองทุ่ม
นี่ก็เตรียมตัวแล้วมื้อนี้ก็สิบ่ไลฟ์สดก็สิกะว่าสินอนแต่เว็นนอนแต่เว็นมื้ออื่นก็สิไปแต่เช้า
เกี่ยวข้าว
บ่แล้วไปงานอันนี้เด้หลวงปู่ศิลากับอันอันนี้เด้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพิ่นสิมาปลุกเสก
งานหลวงปู่
มันเอิ้นนั่งปกพระเนี่ยนะ
หนาวเว้ย <laughs> ย่างออกไปหน้าบ้านเมื่อกี้นี่ขึ้นจากบ้านนึงเข้ามานั่งอยู่ในบ้าน
โอ้ยก็ อ่า ออกข้างนอกบ่ได้นี่ก็ปิดห้องเลยเนี่ยปิดห้อง
มันล่มมันล่มข้างนอก
อืมปิดห้องมิดเลย
สิบหกองศาเนาะอยู่บ้านห่มผ้าห่มสามผืน
อืม
นอนเทิงบ้านมันกระจกมันล่มผ่านเข้ามาบัดนี้เว้ย
มันก็สิอยู่ปานประมาณนั้นล่ะประมาณสิบกว่าองศา
กินข้าวแลงแล้วบ่
กินแล้วไปตลาดมาก็เลยอั่น
สิแล้วง่ายบ่ล่ะเกี่ยวข้าว
ซื้อ กับข้าวมาอีกจักอาทิตย์หนึ่งพู้นละ
เออมีเขาเจ้าไปเกี่ยวซอยอยู่บ่มีผู้เขาเจ้าไปลงไปซอยอยู่บ่
ช่วงนี้ก็ โอ้ ผู้ใดก็ดันผู้ใดเนาะต่างคนต่างดันต่างคนต่างเฮ็ด
อืม จักไร่ล่ะลุง
บ่หลายห้าหกไร่
เบิ่งข้าวงามเป็นน่ะได้ข้าวอยู่เดะหั่น
อืมผิดอย่างเดียวมันเอาบ่ได้ก็จั่งว่า
เป็นน่ะย้านย้านปลิง
บ่มันบ่มีปีกดอกมันน้ำมันหลายมันกว้าง
น้ำมันหลายน้ำมันนิ่งหั้นแหล้วคันแม่นแถวบ้านนี่เว้ยปลิงขาวตัวบักใหญ่น่ะ
อืม อืม
คันน้ำนิ่งน้ำท่ามขึ้นมายังบ่กล้าลงไปใกล้เลยปลิงเด้อดาวดาวๆมาปลิงขาวใหญ่
อืม
ถึงสิมียาก็อย่าแล้วยังมีคือเก่า
อืม
ปีนั้นไปเฮ็ดนาปีนั้นขนาดขี้ตมยังปลิงตัวใหญ่กว่าโป้มือพี่เนาะเอ้ยอยู่นำขี้ตมนึกว่าเฮ็ดนาจักเทื่อบัดนี้ <laughs> เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วสะออนอยู่สะออนไปเกี่ยวไปหยังอยู่
ย้านปลิง
ไปดำตั้งกี้เฮ็ดนามีแต่ไปดำไปเฮ็ดนาไปเฮ็ดนาเขาเจ้าเฮ็ดนาเจ็ดแปดไร่ได้ข้าวร้อยกว่าสอบเนาะเพียร
อื
ตื่นแต่ตีสี่พู้นไปทุ่มหนึ่งยังเข้าบ้านโอ้เฮ็ดนากันคักขนาดนั้นกี้ตีสี่นี่ไถแล้วแต๊ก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 แล้วไปเฮ็ด
ม บ่เฮ็ดบ่ได้แล้วย้าน
บาดนี้เพิ่นเป็นเบา
บ่เฮ็ดบ่ได้แล้วย้านเขาเจ้าว่าขี้คร้านแหมเขาเจ้าสิว่าโอ๊ยขี้คร้านแท้หมอนี่บ่เฮ็ดนานาก็มีอยู่สิว่า
เป็นเบาหวาน <laughs> ไว้ เว้าอยู่ว่าอยากได้นาจัก เทิงไร่เทิงนาจักสิบไร่คิดในใจเท่านั้นแต่ว่าเบิ่งแล้วคือเจ้าของสิดำบ่ไหว เฮ็ดพอได้กินเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนั่นแล้วเฮ็ดนาจักสี่ห้าไร่เรามีรั้วมีสวนปลูกบ้านนั่นอยู่พอเพียงปลูกผักปลูกมีกินคิดแค่นั้นแหล้ว
อืม
แต่ว่ามันหนีจากโซ่บ่ได้โซ่มันขายของดีเนาะ
เอาบ่สู้เฮ็ดธุรกิจดอก ให้นะก็เฮ็ดไปเพราะว่ามีที่ดินก็เฮ็ดไปซื่อ
<laughs> ได้ อือ เฮ็ดอันนี้ก็ มันก็ เดี๋ยวนี้มันคือว่า ลูกมันก็ไปจบหมดแล้วเนาะลุงเนาะก็เลยเฮ็ดแค่พอพอเจ้าของ
ๆอืม
อันนี้ เพิ่นเอาขายก็ได้มื้อละมื้อละพันสี่พันห้าจั่งซี้
อืม
ของลูกน้องก็สองคันก็เอาเป็นทุนแหน่ก็ได้ได้ใช้แหน่ เกี่ยวข้าวมาเมื่อยมื้ออื่นได้ไปงานแต่เช้าอีก
เอามื้ออื่นก็สิไปงานแต่เช้า
หั้นล่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเสี่ยงเบิ่งอีก เสี่ยงสี่สี่กับสี่หนึ่งเบิ่ง เพราะว่ามันเป็นสะเลขสามตัวเนาะ
ต้องเสี่ยงซะก่อนเนาะ
จ้ะ เอา ให้ปู่ไทยไปแม่แสนล้านเสี่ยงเบิ่งนำ
ครับผม
เอาแก๊บให้มันได้ทุนคืนคือเก่าแหน่เอาฝากซุมฝากไว้อั่น
<laughs> มันสิเอาคืนตัวบ่เอาคืนบ่ได้เดะ
<laughs> ก็ให้ลุงแน่น แต่งเมียใหม่ไปเอาเกี่ยวข้าวผู้สูงร้อยเจ็ดสิบไปเกี่ยวข้าวซอยแหน่จั่งปาเขา
เออ เกี่ยว
<laughs>
<laughs>
เอาผู้เตี้ยคือป้ามันเกี่ยวแต่เทิงโคก <laughs> พากันหัวน้องเปียกหัวกวนอยู่
ครับผมครับอ้าว
จ้าจ้า
โอเคครับสวัสดีครับ
จ้า
อ่ะพี่น้องท่านผู้ชมนะครับก็รอเพิ่นเสียงเบิ่งอีกก่อนนะครับเด้อแต่ว่าเพิ่นได้มาก็คือตัวนี้นะครับได้ สี่ สี่ หนึ่ง ตัดออกมาก็สิได้ สี่ สี่ กับ สี่ หนึ่งนะครับ แต่ว่าพี่น้องท่านผู้ชมก็รอให้เพิ่นเสียงมาซะก่อนนะครับสิอัดตัวใดบ่อัดตัวใดก็ได้ นี่เป็นแนวทางของน้องสาวนะครับในงวดวันที่สิบ เออวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงโชคมาร่ำรวยนะครับเด้อ จะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ